เฮ้ยเฮ้ยในที่สุดพวกเราก็หนีรอดจากซอมบี้มาได้สักทีนะ ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ใช่แล้วโนอาอ้าวไหนบ้านย่านายหรือบ้านพ่อแม่นายอยู่ไหนล่ะเนี่ยอ๋อเธอต้องเดินเข้าไปตรงหน้าประตูรั้วน่ะ เสร็จแล้วก็จะเจอเลยโอเคโนอาโอเค ไหนนะนี่ไงถึงทางเลี้ยวและเดี๋ยวฉันโทรบอกครอบครัวให้มายืนรอรับนะอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะอาจอยู่ในนี้หรือเปล่าในคอกหมูเอ๊ะแต่ในคอกหมูก็ไม่มีนี่นาเดี๋ยวฉันเดินออกไปด้านนอกดูก่อนดีกว่าว่ามันจะมีไหมนั่นไงครอบครัวของฉันน่ะอ้าวลูกเอาไข่มาละเนี่ยอ๋อเพื่อนใหม่ผมเองครับคุณแม่อ้าวเหรอ อ้าว อุ้ยพาใครมาละเนี่ยเอิมเพื่อนผมเองครับอ้าวเหรอจ๊ะอ้าวแม่หนูแม่หนูโดนกัดไหมล่ะเนี่ยเอิมไม่โดนกัดหรอกค่ะอ้าวเหรอจ๊ะอย่างนี้ก็ดีเลยเอ๊ะแต่ว่ามาแล้วมีของกินมาไหมพอดีของกินที่นี่หมดแล้วจ้ะเหลือแต่หมูแต่บัวแต่ไม่รู้ว่าจะฆ่าไปทำไมก็สงสารมันเนาะอุ้ยลืมเอามาเลยอุ้ยโนอาเดี๋ยวเรารีบกลับไปในเมืองเสร็จแล้วไปเอาของกินมาไหมเอิม ฉันว่ามันอันตรายนะเราแบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาของกินมาในมินิมาร์ทก็ได้โอเคไหม โอเคได้เลยได้เลยจ้ะไปอย่างปลอดภัยนะจ๊ะเอาของกินที่มีประโยชน์ด้วยนะเอามาแบบตุนไว้นะจ๊ะโอเคได้ค่ะเดี๋ยวไปเอ๊ะแต่ว่าที่นี่ไม่มีซอมบี้หรอคะเอิมไม่มีซอมบี้หรอกจ้ะที่นี่มันในชนบทจ้ะ อ๋อค่ะค่ะโนอามาเดี๋ยวเรารีบไปเอาของกินในเมืองก่อนดีกว่าโอเคจ้ะแม่หนูรีบไปเลยนะจ๊ะ โอเคไหมจ้ารีบไปเลยระวังซอมบี้เลยด้วยล่ะเราเร็วด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบไปนะคะเฮ้ย เฮ้ยโนอาเดี๋ยวเรารีบเข้าไปในเมืองก่อนดีกว่า โอเคฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละโอเคโนอาอุ้ยตอนไหนจะถึงในเมืองแล้วเนี่ยโนอาฉันหวังว่าฉันจะไม่เห็นซอมบี้นะอุ้ยถึงในเมืองแล้วโนอา เดี๋ยวเรารีบเข้าไป ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนดีกว่าฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเราไปแวะเอาอาหารของเธอเอ้ยระวังนะนั่นมันซอมบี้นี่นะเฮ้ยเกือบโดนไปแล้วใช่ไหมใช่ใช่ใช่เกือบโดนไปแล้ว เฮ้ยถ้าฉันมาคนเดียวฉันคงโดนซอมบี้โจมตีอย่างแน่นอน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เดี๋ยวเรารีบไปกันก่อนดีกว่า ฉันไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปเอาอาหารที่เธอเอามาวางไว้อยู่หลังบ้านเพื่อนเธอน่ะ โอเคไหม โอเค เอ แต่ว่าตอนไหนจะถึงล่ะเนี่ย เอ ฉันยังไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนดีกว่าว่าตอนไหนจะถึงล่ะ เอ๊ะ นั่นไง เราใกล้จะถึงบ้านเพื่อนเธออยู่แล้ว นั่นไงถึงบ้านเพื่อนฉันแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปหลังบ้านไปดูอาหารก่อนดีกว่าดีไหมโนอา โอเคดีๆเลย เดี๋ยวเรารีบไปก่อนดีกว่า นี่ไงถึงแล้ว เอ๊ะ ทำไมมดมันขึ้นอย่างนี้ล่ะเนี่ย เอ๊ะไม่นะ เราไม่สามารถเอาไปได้นี่นะอุ้ย เรารีบไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนดีกว่า รีบไปเอาของที่จำเป็น เราจะไม่เสียเวลาอยู่ที่นี่นาน เพราะว่ากลัวซอมบี้ นี่มันบ้านฉันนี่นะโอ้ยเดี๋ยวเรารีบไปก่อนดีกว่า ใช่เราอย่าลังเลมัวใจสิเอ้ย เราอย่าลังเลสิ เดี๋ยวซอมบี้มันก็มาจู่โจมเราพอดีเลย ใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ มาโนอาเดี๋ยวเรารีบเข้าไปในร้านมินิมาร์ทก่อนดีกว่าโนอาโอเคไหมโอเค เดี๋ยวเรารีบขนของไปเลย เอาให้คุ้มไปเลย เอ๊ะแต่ตังค์ฉันก็หมดแต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าซอมบี้บุกเมือง เจ้าของร้านเขาหน้ากลายเป็นซอมบี้แล้วล่ะมั้ง ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละมั้ง ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่ฉันเหมือนรู้สึกผิดเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีบขนของไปก่อนดีกว่าหุยโนอาหยิบดีๆสิ ดูสิ มันหล่นหมดแล้ว เดี๋ยวซอมบี้ก็ได้ยินเสียงกันพอดีโนอา โอเค ฉันขอโทษนะ พอดีฉันรีบหยิบมากเกินไปนะอ๋อ ไม่เป็นไรโนอา มามาเดี๋ยวเรารีบเอาของไปก่อนดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลาวิโนอาอย่าทำตกมากสิ เผื่อซอมบี้ได้ยิน เอาของที่จำเป็นไปด้วย เฮ้ย เอาอะไรไปด้วยนี่ ตัวนี้ก็เอาไปด้วย โอเคโนอา เดี๋ยวเรารีบไปก่อนดีกว่าดีไหมโนอาหุยนั่นไงซอมบี้ เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปกันเถอะหุยรีบวิ่งไปก่อนดีกว่า สาธุสาธุ ขอเถอะ อย่าให้เจอซอมบี้เลยนะ หุยเจอซอมบี้ไหมไหนไหน เฮ้ย รอดไปแล้ว ดีนะ ซอมบี้ไม่ไล่ตามพวกเรามาน่ะโนอา มามาเดี๋ยวเรารีบไปที่ชนบทก่อนดีกว่า เธอเตรียมของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใช่โนอาฉันเตรียมของมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปก่อนดีกว่าดีไหมโนอา ระวังซอมบี้ด้วยเอ๊ะ หรือว่าฉันจะได้ยินเสียงซอมบี้ละเนี่ย เอ๊ะ แต่ว่าไม่น่าใช่ละมั้งฉันก็ไม่ได้หูฝาดนี่นา โอเคโอเค ระวังซอมบี้ด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันมองหาก่อนนะว่าแถวนี้มันมีซอมบี้บ้างไหม เอ๊ะแต่ว่าก็ไม่มีซอมบี้นะ เดี๋ยวฉันขอมองหารอบๆข้างก่อนดีกว่าว่ามันจะมีซอมบี้ไหมนี่เอ็มเอิมก็ไม่มีซอมบี้นี่ไงเรามาถึงชนบทแล้ว มามาโนอาเดี๋ยวเรารีบไป ก่อนดีกว่าเดี๋ยวซอมบี้จะตามมาทันโอเคไหมโนอาโอเคโอเคเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าเอ๊ะนั่นไงหน้าประตูเดี๋ยวเรารีบเข้าไปกันแป๊บนะเดี๋ยวฉันขอ หาพวกท่านก่อนดีกว่านั่นไงพวกท่านมาแล้วครับนี่ครับมีของกินเยอะแยะเลยครับ อ่าได้มาแล้วเหรอจ๊ะขอบคุณจ้า เตรียมพร้อมไหมโนอา เตรียมพร้อมครับผมเตรียมพร้อมมาอย่างดีและเอ๊ะเตรียมพร้อมอะไรอะทำไมฉันไม่เห็นรู้เลย ก็นี่ไงยังไงล่ะแม่หนูใช่แม่หนูโดนแน่ฮิฮิฮิเอิมเตรียมพร้อมอะไรเหรอคะหรือขนมน้ำคะกันแน่ยังไงล่ะแกไม่รู้เหรอเอ๊ะนี่พวกท่านเป็นอะไรกันเนี่ยก็พวกฉันเป็นหัวหน้าซอมบี้ยังไงล่ะพวกฉันสามารถแปลงกายได้หรือไม่แปลงกายก็ได้สีผิวพวกฉันดูภายนอกก็เหมือนมนุษย์นะ แต่ด้านในพวกฉันเป็นซอมบี้ยังไงล่ะไม่นะซอมบี้นี่นะรีบไปก่อนดีกว่าในพวกแกจะไปไหนกันแน่ไปไหนมาให้ฉันจับสักดีๆเลยคุณแม่ครับนางนี่มันดื้อรั้นจริงๆเลยนะครับเนี่ยนี่แกดื้อรั้นทำไมล่ะเนี่ยแกหยุดเลยนะหยุดไม่ฉันไม่หยุดฉันทำพวกแกทำยังไงฉันก็ไม่หลุด ไม่หยุดเออไม่หยุดสิไม่ใช่ไม่หลุดเออนั่นแหละแกหยุดเลยนะหยุดเลยไม่ฉันไม่หยุดโอ๊ยอะไรนี่ไม่นะฉันต้องรีบวิ่งไปต่อสิ คุณพี่คะมันหยุดแล้วแต่มันดันดันวิ่งต่อได้ไงคะเนี่ยทันใดนั้นฉันก็โดนกัดก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย